เจ้าอนุวงศ์
แม่ พระไทยสัญญาเสถาธิราช
แม่นบ่
แม่ ไทยเศรษฐา เจ้าไทยเศรษฐาธิราช
เจ้าคือ แนมไก่อะ พระชัยเชษฐาธิราชแม่นบ่
แม่
โอเคป้าเฮา
อ่ะ
กินข้าวเปียกก่อนดีกว่า กินข้าวก่อนดีกว่าออกจาก
เป็นทางออกจากพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ทุกคนนี่
มันก็งามมาก
มีโอกาสได้มา
ซ้ายพุ่นน่ะ
กราบไหว้เนาะ ได้มานมัสการ
ซ้ายพุ่นน่ะโอ้โห
โอ้ทางด้านนี้ งดงามเนาะ
ว่างเลยนะ
เป็นวังเลยคือพระราชวังเลยอ่ะ
พระราชวัง
ไปเดี๋ยวเราจะไปหาอหย่างกินกันทุกคนเนาะอยากเข้าแล้วไปหาอหย่างแซ่บๆกินอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ ไปเบิ่งกันว่าเราสิได้หยังกิน
เอา มันเดินเพลอนี่นะ
คือมากวงเนาะ
เดินเครื่องบิน
<laughs>
แล้วมันมีทางออกอยู่บ่ล่ะ บอก ไปเดี๋ยวเราไปหาอย่างกิน ความจริงร้านอาหารมันก็หลายอยู่อะแต่ วันนี้ก็มี
เนาะ
วันนี้ก็เป็นเออ
อันนี้ก็มีทุกคน เดี๋ยวไปหาอาหารที่แซ่บสุด
บ่รู้มันก็แซ่บกูร้านแหละแต่ว่า
<laughs>
เขาจะสิกินอย่างนั้น อันนี้ก็ คืออยู่บ่
จังหวะไปเลาะเบิ่งก่อน พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ สวยงามมาก แวะกินข้าวเปียกก่อนทุกคนนี่ กินข้าวเปียกอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์โดนแล้วที่บ่ได้กินข้าวเปียกอยู่ลาวทุกคนเอ้ย ไปเถอะกินแกก๋วยเตี๋ยวเนาะ
เดี๋ยว
<laughs> วันนี้ก็มากินข้าวเปียกจ้า นี่เขาก็สั่งเป็น ข้าวเปียกหมูกรอบเนาะ ทุกคนบอกกับเจ้าให้เลือดนะ โอ้เลือด ตอนง่ายๆทางพี่ก็คือแบบข้าวเปียกหมูกรอบคือกันแต่ว่า สีมันแปลกๆมันต่างกันเลยคนแบบเผ็ดแห้งอ่ะ
สีแซ่บท้อง
แบบ
สีทนได้
สีทนได้
สีทนได้สีทนได้
สีทนได้แสบท้องเลยแหละเนี่ย
ความจริงร้านนี้เป็นข้าวเปียกไก่
เนาะ
เปียกไก่แต่ของชื่อแม่กาย
แม่กาย
ข้าวเปียกไก่แม่กาย1980
ร้านข้าวเปียกไก่แม่กายทุกคนมีเมนูเส้นเมนูเข่าเนาะ นี่หลากหลายเลย แต่ว่าลูกค้าก็น่าจะ กินแล้วก็ออกเนาะรู้สึกว่าบ่หลายไปได้ เครื่องเคียงเครื่องพักเนาะนี่เดี๋ยวจะเป็นถั่วงอกทุกคน <laughs> ผมมีผักมามีแต่ถั่วงอก มาเดี๋ยวเรามาซิมมึงรู้จะเป็นจังไดเนาะนี่
ต้องไปเอสให้มันซุกนะเอากินเนี่ย
อืม
มันต้องออกดิบมัน
มีขิงของทุกคนนี่ร้านเขาเป็นร้านนี้มีขิงเนาะอันนี้เป็นขิงบด ก็คือเซฟใส่ขิงมาเซฟเลยหอมเลย อ่ะทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวเปียกเนาะอิ่มไปเรียบร้อยทุกคนสถานที่ต่อไปเนาะที่เราจะไป นั่นก็คือ
ตู้ไซ
ประตูไซ อยู่ทางพูนล่ะเมื่อกี้ก็ขับกายทุกคน โอ้รถลายใช่นะ รถก็หลายหลายทุกคนเลย อุ๊บอุ๊บ
แยกวัดใจ
คิว
เลอประตูไซ
โอ้งามเนาะประตูไทยใช่นี่ ประตูใส่
ประตูไซ ประตูไซข้างหน้าผมเห็นที่บ่
เห็นแล้วอยู่ทางหน้านี่โอ้ขึ้นได้อีกบ่
เพราะว่ามันขึ้นได้เลย เข้าบ่ฮู้ว่า มันได้อยู่ข้างลาวนะ
เนาะ
ไปแบบนี้เดี๋ยว
นะ ปที่ขึ้นได้เขาก็ขึ้นนะทุกคน
โอ้บ่แม่นละ
<laughs> เลี้ยวผิดไปนะพูดไปนะพูด
โอ้ยเขานึกว่าที่อ้อมไปทาง
ถ้าสามารถขึ้นได้เขาก็จะขึ้นเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าราคาเท่าไหร่ค่าขึ้น อยู่แถววงเวียนเลยตี ไปอยู่กลางเลยเนาะ อยู่ใจกลางวงเวียนเลย ประตูใส่
ประตูใส่ เอาเดี๋ยวเฮาหามุมจอดรถก่อนเด้อ
เนาะหาว่าจอดรถก่อน
ในที่สุดเราก็มาฮอดแล้วทุกคน นครหลวงเวียงจันทน์เนาะก็เป็นการมาครั้งแรกของเรานี่เองทุกคน และสถานที่ที่เราอยู่นี่ก็จะเป็นประตูชัยนั่นเองเนาะ ซึ่งมื้อนี้เราจะมาเว้าเรื่องราวของประตูชัยและก็การตกแต่งต่างๆ ทั้งภายนอกภายในเนาะให้ทุกคนได้ฟังเนาะถึงว่าข้อมูลของเราจะบ่หลายเนาะแต่ว่าเราก็จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนั่นเองเนาะ กับประตูชัยทุกคนในเมื่อก่อนเขาก็จะฮ้องว่าอนุสาวรีย์นั่นเองเนาะ และสถานที่ตั้งก็จะตั้งอยู่ท้ายสุดเนาะของทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือทุกคน ก็จะเป็นถนนล้านช้างนั่นเอง ก็จะตั้งอยู่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์เลยเนาะ ประตูชัยก็คือได้ก่อสร้างในปีพ.ศ. 2500นี่เองทุกคน แล้วก็หากะสร้างแล้วในปี 2511 เนาะ ประตูชัยทุกคนได้ตกแต่งเนาะศิลปะแบบล้านช้างเลยทุกคนก็ซึ่งได้นำเอาสัตว์ในตำนานทุกคนกันในความเชื่อของศาสนาพุทธเนาะเช่นกินนรีแล้วก็ พญานาคเป็นต้นเนาะทุกคนและก็เทพเจ้าเนาะศาสนาพราหมณ์และก็ฮินดูเนาะ มาตกแต่งบริเวณโดยรอบทุกคนที่มีการจัดการแสดงเนาะ แถวน้ำพุทุกคนมาประกอบ ดนตรีและก็สวนประตูชัยเองทุกคนเนาะ
ไปทุกคนวันนี้ก็คือเราจะขึ้นไปทางด้านเทิงกันเนาะนี่ เฮ็ดหยังเนาะมานั่งอิหยังอยู่หม้องนี้
ฮ้อน
ฮ้อนบ่
ฮ้อน
ไปขึ้นเทิงไว้
เฮ้ย
บ่เคยเห็น
ขึ้นบ่
ขึ้นต้องได้ขึ้นแล้วมาจุดนี้ต้องได้ขึ้นทุกคนเพื่อเห็นวิว
บ่มีลิฟต์ดิ
นครหลวงเวียงจันทน์เนาะนี่
วันนี้สร้างเขาบ่ได้ออกแบบให้ใส่ลิฟต์เนาะ
เออ
สร้างเอาลิฟต์ก็สบายเลยนี่สร้างเป็นแบบบันได
อันนี้ก็จะเป็นบ่อน ซื้อปี
บ่
ขึ้นชม วิว
เอาไปปีก่อน
คนลาว5,000 กีบคนต่างประเทศเนาะคนเนาะ30,000ซื้อปีจ้า
ขึ้นบ่ ขึ้นเนาะ
ซื้อขึ้นขึ้นเลย
เอา ปักแขน
100,000 เลยสองคน
สองคน
คนไทย
คนลาวหนึ่งคนไทยหนึ่ง โอเค ได้แล้วได้แล้ว
โอเคได้แล้วบ่ปี
ได้แล้วนี่ปี
โอ้อันนี้บ่ปี
เอาได้ปีแล้วไปวันนี้
มาเขาได้ปีแล้วทุกคน
ให้เฮาสิเรียนการสามลบลบสามบาทขึ้นบันไดบัดนี้โอ้โห
ไปขึ้นไป
ไปกันหนา ออกกำลังกาย
<laughs> บ่มีลิฟต์ด้วยนะ
เอาเนี่ยนี่ก็คือทางขึ้น
บ่มีลิฟต์ด้วยนะอยู่ใต้ข้างในพวก
สวรรค์มันก็ยากจะน้อยแหละ
ทางขึ้นสวรรค์เนาะ
เอาขึ้นไปเบิ้งบรรยากาศ
โอ้น่าเดียวนึงก็ฮอตแล้วนี่
ขึ้นไปเบิ้งเมืองนี่นะ
บ่ได้ยากเมื่อยส่ำใด
นี่ข้างหลังเมือง
โอ้ ตาเห็นวิว เนาะ ไปขึ้นทางอีก นี่ ปึ๊บ อยากเห็นวิวงามๆก็ต้องปีนขั้นไดประมาณนี้ทุกคน
มาทำปีกับว่าได้ปี
<laughs>
โอ้มันเป็นการ บำรุงเงินค่าปีเก็บขึ้นมานี้
นี่คนบำรุง
เป็นการบำรุงนะ ซื้อปีทุกครั้งซื้อ การเดินทางทุกครั้งก็ ต้องเอื้อนออกปีเนี่ย
อืม
เพราะว่ามันจะบันทึกว่าเขา ซื้อมาแล้ว พอแล้วบ่ล่ะ เฮ้ยขึ้นมาที่ห้องนี้
อ๋อห้องอย่างนั้น้
โอ
อ๋อ เกี่ยวกับประวัติของ
ขึ้นมาเย็นเลย
ประตูไซ
ไปนั่งฟ้าขึ้นเพิ่นเลย ขึ้นมาแล้วเป็นห้องโถงนะน่าจะเป็น
นี่ทุกคนมาเบิ่งทางนั้นนี่ดีกว่า
ห้องทีวี
นี่ อันนี้จะเป็นความหมายของประตูไซ จะมีเรื่องราวเนาะ แล้วก็ประวัติ อันจะเป็นความหมายของประตูไซทุกคนเนาะประตูไซก็คือเป็นอนุสาวรีย์ทุกคนนี่ เพื่อสร้างมาเพื่อเฉลิมฉลองประเทศลาวที่ได้ ปลดแอกหรือว่า ได้รับเอกราชทุกคน ได้ปลดปล่อยจากเอกราชนั่นแหละทุกคน จากการปกครองของฝรั่งเศสในปี1953นี่เองทุกคนนี่ หลังจาก ได้รับชัยชนะเนาะ ประตูไซแห่งชัยชนะนี่เองทุกคน อันนี้จะเป็นรูปภาพเนาะสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนที่ ปลดปล่อยแล้วทุกคนที่ประตูไซถูกปลดปล่อย ได้รับชัยชนะเนาะ นี่
ฮัลโหล มานี่ดูมานี่ดู เห็นประตูไส้ข้างนอกเป็นยังไง บนนึกบ่ฝันว่าจะมีห้องโถงขนาดใหญ่ซ่อนเอาอยู่ซ่อนเอาไว้ในประตูไส้ ต่อไปคือหยังต่อไปคือดาดฟ้าของ คือดาดฟ้าเลยนะครับคือดาดฟ้าของประตูไส้เลยนะฮะเราจะเบิ่งกันแบบ360องศา ทางเทิงนี้เป็นจังซี่ฮะที่เราเห็นนะ มีอาคารที่กำลัง ก่อสร้างบ่ กำลังก่อสร้างและก็ปรับปรุงกันอยู่
ไปเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งทางด้านนี้กันทุกคน นี่ ทางด้านพูนก็จะเป็นแบบเขตก่อสร้างเนี่ยก็เลยแบบ จะสีน้องๆหน่อยนึงส่วนมาเบิ่งทางนี้ทุกคน จะเป็นถนนหนทางเลยพุ่นน่ะ อันนี้ก็จะเป็นใจกลางเมืองเลยทุกคนเนาะ ใจกลาง ประตูไซเลยเนาะนี่ ประตูไซก็คือตั้งอยู่ใจกลางเนาะเหลือเป็นและก็เป็นวงเวียนพอมาทุกคน นี่ก็คือเป็นดาดฟ้าเนาะของประตูไซก็จะเห็นวิวของ นครหลวงเวียงจันทน์แบบได้อย่างชัดเจนเลยเนาะ งดงามเลยทุกคน ว้าว หรือว่าเราก็สามารถขึ้นไปทางเทิงนี้ก็ได้นะทุกคนทางเทิงก็จะเป็น วิวแบบ สูงสุดเนาะ จะเป็นดาดฟ้าเนาะ ก็จะเห็น วิวของตัวเมืองได้ชัดเจนเลยเนาะ นี่ สบายดี <laughs> สบายดี
สบายดี
สบายดี ลาว yeah ลาว ไป ทักทายต่างชาตินะทุกคนเนาะก็คือแบบ ชาวต่างชาติเนาะหลายเลยเนาะมาเที่ยวมาลินอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เองทุกคน มาเบิ่ง ประตูไซแล้วก็มากราบไหว้ พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ อู้อันนี้จะเห็นวิวแบบ สูงสุดเลยทุกคน ทั้งหมดก็จะเป็นน้ำพุนี่ทุกคนนี่ จะเห็นวิวน้ำพุเลยเนาะแต่ว่ายามกลางคืนก็น่าจะ มีน้ำพุนี่ทุกคนเพราะตอนนี้ก็คืออากาศร้อนแฮงตอนแรกๆมากอะ คนก็หลายอยู่บ่นี่คนแล้วก็นักท่องเที่ยวเนาะ แล้วก็ชาวเมืองนครหลวงเนี่ยทุกคนก็พากันมาลิ่นมาเที่ยวนะคนอยู่ที่ประตูไซเนี่ยทุกคนเนาะ จะเห็นวิวเลย หรือว่าเฮาสิย่างขึ้นอีกก็ได้ทุกคน นี่ หรือว่าเราอยากเห็นแบบวิวแบบสูงกว่านี้เนาะ นี่เลยทุกคน แต่ว่าอันนี้ก็จะ ใส่ประตูเล็กไว้เนาะ จะใส่ประตูเล็กไว้อะ ก็น่าจะย้านแบบคนตกคนอย่างนั้นทุกคน ก็เลยใส่ไว้เนาะ ตอนนี้ก็จะเห็นวิวแบบ ชัดเจนเลยเนาะ ตอนนี้ก็คือเราก็อยู่ที่เทิงยอดละ เทิงยอดของประตูไซนะทุกคน ว้าวได้มาแล้วประตูไซ ทุกคนอันนี้เป็นทางรถไฟทุกคนนี่ นะ เอาก็ขับรถตาม ลานรถไฟนะรางรถไฟทุกคน ตอนนี้ก็คือกำลังจะข้ามขัวมิตรภาพแห่งที่หนึ่งเนาะ จะไปหนองคายกันจ้า นี่เราก็จะได้เห็นวิวแบบชัดเจนเลยทุกคนเนาะเพราะว่าเราก็ได้นั่งข้างๆคนขับเลยทุกคน <laughs> เพราะว่าเต็มเนาะ <laughs> ก็เลยมานั่งข้างคนขับเลยทุกคนแน่นเปี้ยเลยข้างหลังอะเนาะ เราก็เลยได้แบบบอลนั่งพิเศษทุกคน นั่งไกลคนขับกันไปเลยนะจ๊ะ โอ้ ก็คือแบบ รางรถไฟแบบอยู่กลางเลยอ่ะ เราก็ยังไม่เคยเห็นทุกคน อันนี้ก็คือทาง ที่แปลกเลยเนาะ โอ้ขับมาแล้วก็ฮอตเลย ไวเติมทุกคน นี่ ขับมาปึ๊ดเดียวนึง ฮอตทางหนองคายเลยทุกคน โอ้รถเป็นอย่างนะ คุณพากันจอดเนาะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเนาะนี่
น้ำมันเบิด
อ๋อ รถน้ำมันหมดบ่ ผู้โดยสารออกมานั่งนอกหมดเลย
น้ำมันเบิด
จอดแล้ว รถจอดกระทันหัน
ซาแล้ว
คนทางเทิงกัน
ซาเลย ฮ้อนปะ
บ่ฮ้อนนั่งไกลพัดลม
ในลม
นั่งไกลพัดลมเลย นั่งไกลคนขับกันไปเลยนะจ๊ะตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ฮอดด่านนะ
โอ้
หนองคายนะคนก็คือผู้ขับน่าจะไปเบิ่งรถคันที่จอดเมื่อกี้นะทุกคน
โอ้ จอดที่หยัง
ฮอนไดบอลนั่งพิเศษ
จอดที่หยัง
จอดไปเบิ่งรถคันนั้น
จอดเบิ่งรถคันกี้
ย้ายแบบมันเพอ่ะก็เลยช่วยเหลือกันประมาณนี้
เบิ่งมีเด็กน้องเด็กน้อยอยู่ ประตู
ด่านพรมแดนหนองคายอ่ะทุกคนแล้วเราก็ข้ามมาที่หนองคายไปที่เรียบร้อยนะจ๊ะจบทริปแล้ว ไปได้จบทริปแล้วนี่
จบคลิปนครหลวงเวียงจันทน์
จบคลิปนครหลวงเวียงจันทน์
ไปแวบๆไปแวบๆแวบๆนะ
ไปมือเดียวแวบๆไป
ก็เลยข้ามมาทางหนองคายเป็นที่เรียบร้อย แล้ววันนี้แพนเฮากะน่าจะออกจากหนองคายเฮ้ยยังอยู่หนองคายนี่แต่เฮาจะอยู่ในอำเภอหยังเฮาก็ยังบ่ฮู้กันติดตามเบิ่งใน EP ต่อไปนะ
นะทุกคน
สำหรับ EP นี้นะฮะด่านหนองคายเด้อ
บ๊ายบาย